สวัสดีครับสวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งในไร่นาสวนผสมโคกหนองนาแปลงของคุณอลิสาสาอนันต์วันนี้เป็นตอนที่3ครับพี่น้อง ตอนที่3ครับพี่น้อง ต่อระเบียง สระน้ำ
วันนี้วางให้2
ภูเขาไฟ
แผ่น
น้ำใสเขียวมรกตนะครับพี่น้อง พิกัดบ้านตะกาดขอนแก่นอำเภอลัก
ช่างก็คงได้
จังหวัดศรีสะเกษ
5-6 แผ่นอยู่หรอก วันนี้
ทำไปปรับไปไม่ต้องคิดมาก
ปูด้านหน้าเต็มแล้ว
ทำไปปรับไป ไม่ต้องคิดมากทำไปทีละนิด
เหลือแต่
ทีละนิดครับพี่น้อง โคกหนองนาไร่นาสวนผสมปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก
ด้านหลัง เพราะว่าป้อมจะเอา
ขุด คลองไส้ไก่ขุดสระน้ำ ทำศาลาและระเบียงสระน้ำ
การติดสระ
เตรียมเกษียณเตรียมเกษียณกับมุม
ให้มันดูสวยงาม
พักผ่อน ยามเกษียณครับพี่น้อง
แล้วพื้นที่ตรงนี้ ตัวนี้
ตามมาครับตามมาคร
จะทำเป็นที่นั่งพนักพิงันั่ง
บ มีเลี้ยงปลาปลูกทุเรียนภูเขาไฟปลูก
ก็จะวางพื้นวันนี้
กล้วยปลูกเงาะปลูกมะขามปลูกหมาก
แล้ว พื้นก็ทาสี
ปลูกมะพร้าวปลูกมะนาว
อีก โครงสร้างทาสีหมดแล้ว
ส้มโอครับพี่น้องตามมาครับตามมาครับ
ครับ อันนี้งาน
วันนี้เป็นตอนทำระเบียง
รอรอบบ่ายทำแขนยางแล้วก็ปูพื้น
สระน้ำภูเขาไฟ ความ
จะได้วางพื้น
ยาว10 เมตรกว้าง3 เมตร
เหลืออีกช่วงนึง
ครับพี่น้องปูด้วยสมาร์ทบอร์ด
ทำ ทีสองแผ่น
18 มิล
ต่อรูพรุ่งนี้คงเสร็จเชื่อมต่อ ทีละแผ่นทีละแผ่น
ทำเป็น โครงเหล็ก
แต่คืนนี้จะเข้ามาประมาณ3
ระเบียง
หรือ 4 ทุ่มตอนนี้โครงสร้างเพราะว่าเริ่มจะเสร็จแล้วในหมู่บ้านมีการขโมย
ริมสระน้ำภูเขาไฟ พร้อมกับไร่นาสวนผสมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับโครงการตามรอย
ลักทรัพย์ลักของ ตามร้านค้า จะเข้ามาดูข้างล่างนะครับ อีกทีนึง
พ่อหลวง เตรียมไว้
โอเคครับ
วัยเกษียณอีก3 ปีครับพี่น้องทำไปปรับไป ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดมาก ในพื้นที่10 ไร่แบ่งทำนาทำสวนขุดสระขุดคลองไส้ไก่ ปลูก ที่พักอาศัย ปลูกผักสวนครัว รั้วกินได้พร้อมกับยกกันแทนา ขึ้นปลูกทุเรียนภูเขาไฟปลูกกล้วย ปลูกมะขามตามมาครับพี่น้อง
วันนี้ปลาว่ายถอยหลัง
คันแทนาเรายกสูง 60 ถึง 1 เมตร กว้าง 3 เมตร ครับพี่น้อง ปลูกเงาะปลูกทุเรียน ปลูกมะพร้าวปลูกกล้วย ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก มีคลองไส้ไก่สำหรับไว้เลี้ยงปลาและรดน้ำต้นไม้ในไร่ครับพี่น้องเลี้ยงปลา และทำศาลาพักผ่อนหย่อนใจครับพี่น้อง ตามมาครับตามมาครับ บรรยากาศ
ครับให้หัวอาหาร
สบายสบายบนท้องทุ่งนา แปลงนี้เป็นที่ราบลุ่มภูเขาไฟ ตรงข้ามซำตะลม ซำแสง
ทุเรียนอยู่
ครับพี่น้อง
ใกล้ๆ
พิกัดบ้านตะกาศขอนแก่นอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ
ทางขึ้น
ดินแดน แห่ง ภู ทุเรียนภูเขาไฟ ตามมาครับตามมาครับพี่น้อง
วันนี้บริเวณขอบ ครับ เหมือนกันครับ พรุ่งนี้ใส่ปุ๋ย
มะนาวในทอแล้วก็เฮ้ากระปลูกติดไว้ครับพี่น้อง
ปลูก1 สัปดาห์มะนาว โตแล้วครับ